เลยอ่ะ
อ่าช่วยช่วย
ขอบคุณนะพี่แจ๊ค
ก่อนก็ได้ยังไม่มีใครอ่ะ
ไม่เจอเลยอ่ะ
โอ้น้องไม่เจอพี่แจ็คนานมากเลยอะ
การเจอกัน
ไม่ตึกเราใช่ไหมแต่
อะไรนะ
ไม่ค่อยได้ออก
ออกแต่ว่าไม่ค่อยเจอมีนโน
ไม่ไม่เจอกัน สวัสดีค่ะ
จริงๆมีเสื้อคลุมนะคะแต่ว่าร้อนอยู่ข้างล่าง
อุ้ยสวัสดีค่ะ
คุยเรื่องหลานแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดี
อ่ะพร้อมไหม
ขอบคุณนะคะพี่แจ๊ค
เพื่อนเพื่อนพร้อมไหมคะ แป๊บนึงเนาะระหว่างนี้เรา insert น้องไปก่อนเลยน้องจะได้แบบว่าเสร็จเลย
ทำไมแม่ไม่มีเหงื่อเลยอ่ะ
เนี่ยไหลอยู่ข้างในเนี่ย
ท่วมมากเลยอ่ะ
มีนับไปประมาณสามสี่ครั้งแต่ก็ไม่แน่ใจ
ยิ้มยิ้มแห้งๆแต่ว่า
คือที่สอง
คือเนี่ยโชคดีอ่ะมีอันนี้ไง
เอาไหมแม่พร้อมยังแม่ อ่ะ
อ่า เอ้ย
อ่ะ ยังไงนะ
หวานหวานแล้วอ่ะ
เอาเลยบอ นิดเอาเลยไหม เอาเลยบอ เอาเลยค่ะอันหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
เป็นไงบ้างคะวัน
ะ
ะ
นี้เรามาในธีมอะไรเอ่ยทักทายแฟนๆ
ห้าสิบสี่ปีชนะ Three Miracle ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอ่อเขาเรียกอะไรรับบทบาทอะไรคะวันนี้มา
รับบทบาท
ร้องเพลงเรื่องมหัศจรรย์ค่ะ
ใช่
ของพวกเราก็คืออยู่
ก็ก็เป็นร้องเพลงรวมกัน
ใช่เป็น opening show ค่ะ ก็จะเป็นร้องเพลงอะไรนะ เรื่องมหัศจรรย์กับกับ
เริ่มมหัศจรรย์
เป็นไง
เกี่ยวกันไหม
เกี่ยวกันไหมค่ะ
โชว์วันนี้เป็นไงบ้างคะแบบ ความร้อนก็สู้เนาะ
โอ้โห
สู้ตายอ่ะ
ร้อนขึ้นทุกปีเนาะเอาจริง
กี่ปีกี่ปีก็ไม่ชิน
อืม
ๆร้อนขึ้นใช่
สักที
แล้วปีนี้ก็คือเราไปนั่งร่วมบน stand กับแฟนคลั่
ใช
บค่ะ ก็เป็นแบบเซอร์ไพรส์เล็กๆ ตอนเปิดโชว์ค่ะ ว่าแบบโอเคเราไปนั่งอยู่รวมกับตรง stand กับแฟนคลับ
ก็ถือว่าเป็นโชว์ที่แบบได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช ก็ได้ใกล้ชิดกัน
ค่ะแมทแมทล่ะคะแมทก็สู้ตายแล้ว
สู้ตายมากเลยค่ะตอนเนี้ย
พัดสู้ตายนะตอนเนี้ย
แล้วเขาไม่สบายด้วยไม่สบายมาสามวันแล้ว
ใช่ใช่อาจจะอ่อมนิดนึงเพราะว่าไม่สบายค่ะแล้วก็นั่งสู้แดดเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกับแฟนคลับดูซิว่าเอ๊ะเอาคืนเนี่ยมันเป็นยังไงการที่ต้องนั่งอย่างนี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
แต่จริงๆพอเราไปนั่งตรงนั้นเราเข้าใจเลยว่านับถือใจแฟนคลับทุกคนมากๆเลยค่ะ
อืมอืมใช่ค่ะ
ค่ะเป็นไงคะปีนี้ความยิ่งใหญ่ ห้าสิบสี่ ปี Miracle เพราะอะไรสมคอนเซ็ปต์ไหม Miracle
ก็นี่ไงก็ชุดเราก็เนี่ย Miracle ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็มีหลายโชว์นะคะวันนี้เดี๋ยวมี
ใช่วันนี้มีอืม
Half Time Show อีก แล้วก็มีโชว์จากเอ่อจุฑาเทพ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งแต่ละโชว์ก็คือแบบว่ามีความน่าสนใจแล้วก็มีความน่าตื่นเต้นในแต่ละโชว์ของเราเนี่ยเบาๆเนาะแบบร้องเพลงเต้นเบาๆแต่รอดู
ใช่
half time นะคะเต้นกันแบบว่าอืม
ค่ะ
ยับ
หลังหลังจากนี้ทำบทบาทอะไรคะรับหน้าที่อะไรบ้างเอ่ยกองเชียร์หรือว่าไงเอ่ย
เดี๋ยวเราก็จะเป็นกองเชียร์เหมือนเดิมเช่นเคยไฮไลท์ของเราก็ฟุตบอลจากสองทีมทีมปีนี้เป็นสีฟ้ากับสีพีชค่ะก็เลือกกันได้เลย
เราจะต้อง ใช่แล้วก็จะต้อง ใช่
เชียร์ทีมสีอะไรคะเนี่ย
เราเล็งอยู่อะไรดี
เชียร์ทีมชื่อนะละกันค่ะ
อ่ะ
แล้วคิดว่าใครชนะ
เราเชียร์ทั้งคู่เราเชียร์ทั้งคู่นะ
เชียร์ทั้งคู่เชียร์ทั้งคู่ใช่เพราะว่า
ใช่เพราะเพื่อนเราก็อยู่หมด
แบบเพื่อนๆเราก็อยู่ในทั้งสองทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ท้ายที่สุดขอบคุณแฟนๆหน่อย ห้าสิบสี่ ปีวันที่ดูทางบ้านด้วยเนาะแล้วก็แบบคนที่มาเชียร์วันนี้มันแบบก็ยาวกันมาทั้งสองทุ่มเลย
ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆช่องสามทุกคนนะคะที่รักช่องสามมายาวนานจนถึงห้าสิบสี่ปีนะคะก็ขอให้รักแล้วก็สนับสนุนพวกเราแล้วก็ช่องสามแบบนี้ไปตลอดไปเลยนะคะ
มา ค่ะแล้วก็วันนี้แดดร้อนมากๆนะคะเมื่อกี้เราก็ลองไปนั่งบนสแตนด์ดูแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะที่มาแบบนั่งรอชมรอเจอพวกเราตั้งแต่แบบบ่ายโมงเนาะ
ใช่ค่ะ
บ่ายโมงค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะจากใจที่ support ช่องสามมาโดยตลอดก็ฝากติดตามช่องสามต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ขอบ
ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้ว
ไหนอ่ะ
เรียบร้อยเนาะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ